อ่ะ ไม่ดังแล้วเงียบแล้วอ่ะผมกดพับนะ พับได้แล้ว อ่าโอเคผมกดกลางนะ เอออ่ะปรับขึ้นลงซ้ายขวาด้วย อ่ะขวาซ้ายพอแล้วพอแล้วให้มันกดไอ้นี้พอแล้วอ่ะ คันนี้เป็น Toyota Camry นะครับ เอ ซี วี ห้าสิบ นะเดี๋ยวผมจะถอดมาเปลี่ยนคอกระจกคอกระจกไปไหนละ เปลี่ยนคอกระจกอันนี้ตอนนี้มันหมุนปื๊ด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 ดังดังดังอยู่งั้นอ่ะคือมันมันคือเฟืองมันขัดมันไอ้นี่ผมแนะนำเปลี่ยนยกคอไปเลยผมเคยถอดเปลี่ยนแต่เฟืองแล้วแม่งไม่หาย เปลี่ยนยกคอไปเลยได้คอใหม่เลย นี่นะครับแกะนี้นะ ฝานี้เปิดได้เดี๋ยวนะขอคัตเตอร์ด้วยไม่รู้ต้องแทงพินมันเนี่ยเดี๋ยวต้องขอดูก่อนคลายกาวออกนะแล้วก็ถอยออกให้สุดนี่ เปิดฝานี้ดูก่อน อ่ะ โอเค ประแจดาวแดง น็อตเป็นประแจดาวนะ เห็นไหมน็อตเป็นประแจดาวเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่ประแจดาวเดี๋ยวผมลองก่อน เบอร์ยี่สิบมั้งเนี่ยเนี่ยประแจดาวไขครับ ชึบ อ่ะนี่นะ ยกอันนี้ออกก่อน ปั๊บทีนี้ข้างนี้ออกไง น่าจะต้องถอดเปลือกด้วย น่าจะต้องถอดเปลือกหน้าออกเดี๋ยวผมไขเอาไอ อันนี้ออกก่อน
ขอขอบคุณบริษัท ซี เอส Auto Parts นะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะ เขาขายพวกเนี่ยเฟืองกระจก กลอนประตูนะครับ มอเตอร์ กระจกไฟฟ้านะครับ มอเตอร์กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะเนี่ยกิฟต์ต่างๆเนี่ยเขามีนะครับ สนใจอุปกรณ์นะครับ สามารถสอบถามเขาได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ด้านนี้ได้เลยครับ
มันมีน็อตสามตัวนะครับอันนี้ ผมจำได้ว่าต้องถอดนี้ออกก่อนเพราะวันนั้นผมเปลี่ยนหลอดไฟอ่ะ เปลี่ยนปลายเปลี่ยนปลายไฟเลี้ยวอ่ะ ต้องถอดน็อตออกถอดไอ้ตรงนี้ออกด้วยมันขวาง อันนี้ ถ้าอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ถ้าอยู่อย่างนี้นะ เรายกขึ้นมาปุ๊บแล้วเราก็ดูข้างหลัง ถ้าเราดูข้างหลังจากตรงๆอย่างเงี้ย สีดำกับสี สีดำกับสีเทาใช่ไหมสีดำอยู่ซ้าย อ่านี่ออก น่าจะล็อกหน้าเราจะต้องถอดเปลือกมันออกก่อนครับ ง้างตัวมันออกนะครับง้างตัวมันออกแล้วก็ดันสลักข้างในนะครับ งั้นมันจะเอาไม่ออก อืมออกแล้วครับ เนี่ยเห็นนะมีน็อตล็อกอยู่ตรงนี้แล้วก็มีไฟเลี้ยวเดี๋ยวถอดไฟเลี้ยวออกก่อนเพราะเราต้องถอดปลั๊กออกให้หมดเลย ชึบอ่ะถอดอันนี้ออก มีน็อตกี่ตัวมีตรงนี้หนึ่งตัวข้างล่างมีอีกไหมอ่ะข้างล่างนี่อีกสองตัว โอเคนี่ออกมาแล้วครับ ชุดคอกระจก ปัญหาคือเดี๋ยวเราจะต้องถอดสายนี้ออก เดี๋ยวผมถอดอันนี้ลองถอดอันนี้ออกก่อนนะ ดึงเลยไม่ได้นะครับถอดลูกยางออกมาดูครับมันจะมีล็อกอยู่เดี๋ยวมันเสีย เดี๋ยวล็อกมันหลวม <coughs> นี่ เห็นไหมปัญหาคือนี้เดี๋ยวเราจะต้องถอดสายไฟออก ไอ้ตัวนี้ถอดออกป่าวะเนี่ย เดี๋ยวผมลองก่อนนะ พุทได้ป่าวะ ตกลงเราเอาฝั่งนี้นะครับฝั่งหัวแกะนะ เพราะว่าผมจะบอกว่าฝั่งล่างแม่งแกะยากชิบหายเลยเนี่ยผมแกะอยู่พักหนึ่งแล้วเนี่ย นะแล้วดูสีด้วยนะสีไหนอยู่ข้างไหนถ่ายรูปก่อนแกะนะครับไม่ถ่ายรูปไว้เดี๋ยวงงนะ อ่ะแล้วเราลองถอดนี้ดูผมว่าข้างบนอ่ะมันน่าจะถอดได้ เพราะอันนี้มันหลุด เนี่ย แม่งลงหมดเลยเว้ย เออเนี่ยแค่นี้เอง ผมเอาพวกนี้ลงก่อน พวกนี้น่าจะออกหมด หัวไฟเลี้ยวเนี่ย ถ้าจะแกะไม่ยากแกะง่ายกว่านี้เดี๋ยวผมแกะหัวไฟเลี้ยวก่อน เดี๋ยวผมหาวิธีแกะก่อนกระดกปลั๊กนิดเดียวเอง มันจะมีฝาครอบสีขาวงัดออกได้เลยนะครับ งัดสีขาวออกแล้วมันจะถอยลงได้ดูนะดูสีสายไฟนะชมพูซ้ายขาวขวานะครับอย่าลืมนะ คันแรกเนี่ยแคมรี่ที่ผมรื้อเนี่ย ผมเคยเจอลูกค้าถามอ่ะ เคยทำไหม
พี่เห็นอยู่ในคลิป
<laughs> แต่ผมไม่ค่อยได้ทำไง ลูกค้าถามมามาถึงมาหาผมเมื่อก่อนผมยังไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรเงี้ยเคยทำไหมไม่เคยอ่ะ ขับฟอร์จูนมาตอนนั้นฟอร์จูนมันออกใหม่ๆอ่ะคุกกี้อ่ะ ไม่เคยทำครับอืมไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปร้านอื่นบอกครับขอบคุณครับบอกเอ้า ไม่ไว้ใจผมอ่ะเออก็ช่างไม่เคยทำบอกมันก็ต้องมีครั้งแรกอะพี่ ทุกคนมันต้องมีครั้งแรกหมดอ่ะพี่ไม่ไม่ไม่เป็นไม่เป็นครั้งแรกผมแล้วผมจะผมจะเคยทำไหมล่ะ แล้วทำเป็นแล้วทำเป็นไหมล่ะอ๋อพอได้พี่ผมบอกพอได้พี่ คือเราอ่ะ เราอ่ะมี skill อยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วไง อะไรเป็นอะไรอ่ะ อ่านี่ถอดแล้วนะครับอ่ะนี้ใส่คืนเข้าไป เนี่ยต้องการแค่นี้เองเนี่ยถอดอยู่ตั้งนาน <laughs> ต้องการแค่นี้เอง สรุปถอดข้างบนง่ายกว่าข้างล่างนะ เพราะฉะนั้นอย่าไปดื้อเหมือนผมอะดื้อดื้อ และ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 เจ้านั้นน่ะที่ถามผมเคยทำไหมอะ กลับมาอีกรอบนะเพราะว่าไปเจอใครบอกมาไม่รู้ว่า ผมมาเก่งว่างี้ ผมก็เลยบอกว่าอ๋อไม่สะดวกแล้วพี่ไม่รับทำ <laughs> เล่นตัวด้วยนะ
โอ้เปิดมาหลายปีแล้ว
อืมไม่คือแบบถ้าเป็นงานไฟอย่างเงี้ยคืออย่างที่พี่เจอลูกค้าพี่อ่ะเขาก็ต้องแนะนำมาหาผมร้านไฟอ่ะ ไอ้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 ยังไงไอ้ทำอะไรพวกเนี้ยต้องผมแหละ ต้องร้านผมแหละ ถ้าตรงๆอ่ะ อ่ะเมื่อกี้ชมพูข้างไหนวะ ไม่ยากเราถ่ายรูปไปแล้วผมบอกแล้วเราถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับง่ายที่สุด นะนี่ชมพูอยู่ซ้ายเห็นไหมเราถ่ายรูปไว้ก่อน หัวอยู่งี้ชมพูอยู่ซ้ายต้องใส่ให้ถูกนะครับอ่ะโอเคนี่นะแล้วก็
สแกนเนาะ
สองอันนี้มันจะมีสองชุด เนี่ยมันจะมีมันจะมีน้ำตาลแดงม่วงแดงนะครับเราดูนะเมื่อกี้ผมถ่ายรูปไปแล้วว่าอะไรสีอะไรอยู่ไหนนะ สีดำสีดำสีสีดำสีแดงอยู่ซ้าย นี่ สีดำสีแดงอยู่ซ้าย นะ นี่สีแดงอยู่ซ้ายอ่าแล้วก็สีม่วงอยู่ขวา ถ่ายให้ละเอียดนะครับ นะ อีกอันหนึ่งสี สีเทาสีน้ำตาลอยู่ซ้าย อ่ะโอเคเสร็จแล้วนะเราใส่คืนเข้าไปครับอันไหนถอดที่หลังใส่อันนั้นก่อน นี่อันนี้เราถอดหลังสุดใส่นี้เข้าไปก่อน นี่อยู่งี้ นะไขน็อตสองตัวนี้ก่อนเลยอันดับแรก พี่มีกล่องพับกระจกออโต้ไหมล็อกรถแล้วกระจกพับไหม
ครับ
จบไม่ต้องขาย
นะ
<laughs> จะขายของกันหน่อย
พับพับมันพับอยู่ตอนนี้
ล็อกแล้วพับเองใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ กดต้องกด
อ๋อ ของผมล็อกแล้วพับพี่ น่ะพี่เห็นรถผมมันอ่ะกระจกพับอยู่น่ะแปลว่ารถล็อกอยู่ อ่ะแดงกดรีโมททีเด รีโมทวางอยู่บนจออยู่นั้นน่ะ อ่านี่ไม่ต้องเนี่ยพี่ดูนี่ เห็นป่ะ
เพิ่มอีกเท่าไหร่อีกเนาะ
พันหก
โอ้ไว้ก่อนเดี๋ยว
<laughs> บอกก่อนรอบหน้าจะได้มา
เดี๋ยวรอบหน้าค่อย
แล้วแล้วแล้วเวลาเราล็อกอ่ะมันพับเองพี่ก็รู้เลยว่ารถล็อกไหม
อ่าครับ
ผมอะจอดอยู่ตรงเนี้ย ผมขึ้นชั้นสามแล้วไปนอนแล้วอ่ะกูล็อกรถอย่างก็ต้องเดินลงมานี่เปิดกล้องวงจรปิดดูกระจกพับจบล็อกแล้วไม่ต้องเลิน
ที่เป็นลูกค้าน้องอยู่แต่ว่า
<laughs> ครับพี่
นานๆมา
จำได้ผมจำหน้าพี่ได้แต่ผมจำไม่ได้ว่าทำอะไรหรอกแต่ผมจำได้ว่าลูกค้าเก่า ไม่เห็นเหรอพี่มายกมือไหว้เลยเมื่อกี้ผมอะ อ่ะนี่นะสายมาข้างนี้ไอ้สาย สายเนี่ย นี่ นะอันนี้ก็เสียบตรงนี้ งายอย่างนี้แล้วเสียบ โอเค แก๊ป นะแล้วปิดลูกยางเข้าไปดีๆนะอันนี้ อ่าโอเค อ่ะใส่ไฟเลี้ยวคืนครับ ทยอยทยอยคืนนี่ ครับนี่อยู่งี้ อ่ะใส่ไฟเลี้ยวคืนเสร็จแล้วก็ อันนี้ ปิดฝาครอบหลัง ขอขอขอผ้าผืนเนี่ยโยนโยนมาก็ได้สีชมพูอ่ะโยนมาโยนมาเลย เออ ถ้ามีอยู่อ่ะแปลว่าของแท้และเดิมไม่เคยแกะถ้ามันหลุดไปแล้วแปลว่าทำสีมาแล้ว อันนี้อยู่งี้จำได้อยู่อ่ะ นี่ เมื่อกี้เราก็จำไปแล้วนะครับแล้วถ่ายรูปไว้แล้วเราก็ลืมแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะมีเขียนเลยว่า black กับ grey เห็นไหมมันจะมีบอกเลยว่า black กับ grey ใส่ให้ถูกอันนะครับเพราะมันสับสลับกันได้นะ ใส่ไม่ถูกอันเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราปรับอ่ะมันจะผิด คือมันคือถ้าคนแบบว่าบ้าจี้อ่ะฝืนๆใส่อ่ะได้บอกเลยว่าได้ นี่ อ่าโอเค ไขน็อตคืนครับ อ่ะนี่อยู่งี้ แล้วเราก็ไขน็อตคืนครับ <coughs> เฮ้ยมีน็อตตรงนี้ก่อนหนึ่งตัว อ๋อผมลืม ผมลืมไขน็อตตรงนี้เดี๋ยวผมแกะอีกทีนึงก่อนมันมีน็อตยึดตรงนี้อีกตัวหนึ่งลืมลืม นะน็อตมันเหลืออยู่อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวแกะแกะใหม่ก่อนอีกรอบนึง นี่ออกแล้วนี่ฮึบฮึบนะนี่ลืมไขน็อตตรงนี้ นี่ ผมบอกแล้วเรียงเรียงไว้แล้วเราจะเห็นว่าน็อตมันเหลือหรือมันไม่เหลือ น็อตมันเหลือแปลว่ามันขาไขขาดไปตวง นะฮะว่าเฮ้ยญี่ปุ่นทำขาดฝรั่งทำเกินไม่ใช่ ผิดพลาดเอง แล้วพอนึกออกก็ต้องรีบทำรีบแก้นะไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลยนะ ลงนี่ชึบ อ่าโอเคใส่นี้คืนครับฮึบ อ่ะนี่เราก็ ใส่นี้เข้าไป นี่แล้วก็ไขสามตัวคืนเข้าไปครับไอ้สีนี้เนี่ยอันนี้คือการคายนะ อ่ะโอเคนี่ เรียบร้อยนะเราลองกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะประกบกระจกเข้าไป งี้ อ่าแดงเอาเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปุ่มมันอยู่ที่มือใช่ไหม
ใช่ต้องเสียบ
เอามือเสียบก่อน เสียบมือก่อนแล้วค่อยออนกุญแจ
เสียบทั้งอันเลยป่ะ
เสียบเสียบเสียบหมดเลยเพราะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวกระจกมันไม่ออโต้ ต้องมาแก้กระจกอีก ไอ้ อ่ะอ่ะออนกุญแจ อ่ะ ไม่ดังแล้วเงียบแล้วอ่ะผมกดพับนะ พับได้แล้ว
ทำให้สุดก่อน
อ่าโอเคผมกดกลางนะ
โอเคจบ
อ่ะเดี๋ยวปรับก่อน
อ่ะ
อ่ะงี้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 อ่ะแดงปล่อยงี้งี้อ่ะงี้อ่ะอ่ะแล้วดูพอดีให้กล้องดูด้วยปรับขึ้นลงซ้ายขวา
เอามานี่มานี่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 
ถูกไหม ถูกไหม เอออ่ะปรับขึ้นลงซ้ายขวาด้วย อ่ะขวาซ้ายพอแล้วพอแล้วให้มันกดอันนี้พอแล้วอ่ะ
ทำ มันทำเหรอมองไม่เห็น
ลง นี่ไงนี่ไงมันขยับอยู่นี่ไง
เนี่ยมองไม่เห็นเนี่ยอ่า
เห็นป่ะโอเคซ้ายอ่ะจบดับกุญแจ อ่ะเดี๋ยวเราไปประกบกระจกคืนนะครับอันนี้นะครับไคลแม็กนะ งั้นกระจกใส่กระจกเนี่ยแหละ ให้ให้ให้ตัวเนี้ยมันดันขึ้นมาอย่างนี้นะอยู่ข้างบนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเหล็กเกี่ยวเข้าไปไอ้เอาพลาสติกเกี่ยวเข้าไป นี่ไม่ได้ต้องกดมันลงมาอีก อย่ากดแปลดเข้าไปนะพังนะผมบอกก่อนนะมันรูด นี่พอลงแล้วเสร็จแล้วเราค่อยๆกดมันลง อ่าผมกดใกล้ๆคอนี่จะได้ยินเสียงเอานะผมกดนะ นี่ดังแก๊บได้ยินไหม โอเคหยุดไหมอยู่แล้ว อยู่แล้วเราอยากรู้นะอยู่ไม่อยู่นะเรานิ้วกด กดดูมันหลุดไหมเคลียร์หน่อย เนี่ยเนี่ยเคลียร์อย่างนี้ก็ได้เนี่ย เห็นไหม แน่น โอเคใส่คืนครับ อ่ะมาครับใส่คืน ฮึบ ดีนะไม่มีกันศาสตร์มีกันศาสตร์แล้วเหนื่อยคุณเอาไอ้นี่มาก่อนเทปพันสายลืมเทปลืมลืมพันสายจะเก็บตรงนี้เลย เดี๋ยวผมไขไอ้นี่คืนก่อนนะ ฮึบ บนโต๊ะน่าจะมีอยู่มั้งอยู่บนโต๊ะอ่ะ เมื่อกี้ผมก็ลืมพันสายเก็บคืนลูกค้านะ อืมโอเค เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพันอันนี้ก่อนอย่าเพิ่ง อืม อ่ะเดี๋ยวเราจะเอาแผงประตูใส่นะมือมันอยู่ข้างล่างเราดึงสายออกมาตอนถอดเนี่ยไม่ได้จำหรอกแต่มาส่วนมากอ่ะขาวอยู่บนเขียวมันจะอยู่ล่างเราอยากรู้ว่ามันเป็นอันไหนนะครับเรากดเลย เนี่ยก็แก๊กก็แก๊กอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือล็อก นะอันนี้มันจะดึงแล้วมันจะแบบยวบยวบออกเงี้ยอันนี้มันจะเป็นมือเปิดประตูฉะนั้นขาวมันจะอยู่ข้างบนล็อกมันอยู่ข้างบน อ่ะใส่ครับ เสียบเสียบไฟ แผงประตูอ่ะข้างล่าง เดี๋ยวลืม เดี๋ยวต้องรื้ออีกรอบหนึ่งลืมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้จับดีๆขาวอยู่บนเขียวอยู่ล่างอ่ะสายไฟนี้สองเส้นเอายัดเข้ามาอย่างนี้ เดี๋ยวนะอันนี้ยกขึ้นแล้วก็ใส่ เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไร ลงยาก ลงยากเราก็อย่างนี้เราอย่าเพิ่งเอามันลงเราเอาปลั๊กอันนี้เสียบก่อน ปลั๊กกระจกเสียบก่อน ฮึบ นะ จริงๆอ่ะเปิดกระจกไว้แต่แรกเลยก็ได้เนี้ย อ่ะพอเราเปิดกระจกแล้วใช่ไหมทีนี้มันจะใส่ง่ายละมันไม่ดันกับกระจกละ อ่ะแดงดูหน่อย ฮึบ มันจะต้องอยู่อย่างนี้
เข้าไม่เข้าไม่สุด
นี่นี่
ไม่เข้า
นี่ลองงี้
เออ เนี่ยมันต้องเข้าอีก เนี่ยไม่เข้า อ่า
อืม นี่ ฮึบ อ่ะเดี๋ยวนะลองกระจกขึ้นก่อน โอเค อ่ะปิดคืนครับ ไขน็อตมีน็อตสองตัวตรงนี้ นี่มีน็อตมือหลังอันหนึ่ง น็อตตรงข้างหลังอะที่เท้าแขนอะ อันหนึ่งแล้วก็น็อตข้างหน้าอันหนึ่ง นะเป็นน็อตสีขาวนะครับเกลียวหยาบนะ หยาบสุดอันเนี้ย อ่ะแล้วก็ข้างบนเป็นน็อตสีดำนะครับเกลียวหยาบเหมือนกันแต่ตัวเล็ก โอเคปิดฝาชิ้นนี้ ฮึบอ่ะปิดฝาหน้า ฮะ อ่ะใส่อันนี้ก่อน อันเนี้ยตอนแกะออกงัดจากข้างหน้าก็ได้นะครับงัดจากข้างหน้าจะง่ายกว่า ก็ไม่ได้ ต้องปิดมือก่อนเพราะว่ามือมันมือมันถอดที่หลัง มันงับมือด้วยนี่ใส่มือนี้ก่อน ให้ใส่เท้าแขนก่อนแล้วก็ปิดอันนี้ลงไปครับ เรียบร้อย
ลองปรับกระจกดู
อ่ะเดี๋ยวเราลองพับ นะ นะกลางนะ โอเคเนาะ อ่ะปรับกระจกนะครับขึ้น เนี่ยขวาซ้ายขึ้นลง เมื่อกี้มันปรับไม่ได้เพราะว่ามันชิดอยู่นะครับมันดัน โอเคเป็นอันใช้ได้อ่ะ อย่าลืมนะครับใช้กระจกให้ลูกค้าด้วย เป็นรอยนิ้วมือ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ช่างนัดทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ รถผม เปลี่ยนเป็นรถหรูไปแล้วนะครับ
<laughs>
สามารถกดกระจกแบบ
ออโต้
ออโต้ทั้งขึ้นและลงได้ทั้งฝั่งคนคนขับและคนนั่งดูนะฮะ
ครับ
นิ้วเดียวฮะ
ออนกุญแจยังพี่เดี๋ยวอายนะเดี๋ยวไม่ดึงไม่ขึ้นอายนะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
<laughs>
รู้นะฮะ แก๊กเดียว ซึ่งผมทำแบบนี้ไม่ได้มาแปดปีแล้วฮะ
จริง อ่ะ
วันนี้แหละ กดลงเนี่ย ใช่
อธิบายอธิบายให้ฟังก่อนนะครับว่าทำไมพี่เขาถึงทำไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ยเขาตัด option ออกเขามีแต่ auto ลงนะครับ auto ก็จริงแต่ว่ามีแต่ auto ลงก็คือกดลงได้สองแก๊กเห็นไหม แต่ขึ้นมันมีแก๊กเดียวเพราะฉะนั้นเวลาจะเอาขึ้นพี่ก็ต้องดึงค้างไว้แบบเนี้ย
ใช่
เนี่ยแต่ว่าใส่กล่องผมไปเรียบร้อยครับตอนนี้ขึ้น auto ได้แล้ว
เรียบร้อย
ฝั่งคนนั่งก็ทำได้นะครับ
กดตรงนี้ก็ได้เหรอ
อ่ะได้พี่ลองดูเลย เห็นไหม auto จากฝั่งนี้ก็ได้ เห็นไหม